สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว รถไถนาคูโบต้า36แรงนะครับผม การใช้งานคูโบต้านะครับ รถไถคูโบต้า ครับผม นี่ก็ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยครับผม ครับอันนี้จะเป็นเกียร์นะครับผมปกติเกียร์ก็จะมี8เกียร์นะครับ เดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับผม นี่เป็นเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันโยก เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ เกียร์ กระต่ายกับเต่านะครับผม ครับ นี่จะเป็นตัวคลัตช์แล้วก็เบรกนะครับผมเบรกซ้ายขวาแต่ปกติก็เบรก ไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัน โยกนะครับผมผ่านใบมีดหน้านะครับผ่านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นผ่านหลังนะครับผม สำหรับไถนานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว PTO นะครับผม PTO นี้ก็คือ จะเป็นตัวหมุนด้านหลังนะครับ ของรถนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับสปีดไปในตัวนะครับเป็น คันเร่งมือนะครับ ตัวนี้คันเร่งเท้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ขับเคลื่อน4ล้อกับ2ล้อนะครับผมถ้า4ล้อก็ดันยกขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ไฮดรอลิกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะใช้ตอนรถติดหล่มนะครับผม เหยียบค้างไว้เวลารถติดนะครับ นี่เป็นหน้าปัดนะครับเปิดไฟเลี้ยว ช่องเติมน้ำมัน พอดีเปลี่ยนท่อใหม่นะเพราะท่อเดิมมันออกด้านข้างแล้ว มันจะโดนยางนะครับมันจะจริงๆมันจะออกมาด้านนี้ ครับ จะเป็นใบมีด เป็นคานบนนะครับ สะดวกตัวคานนี้จะเป็นตัวคานบน จะมีแต่คานล่างก็จะมีนะครับมีเหมือนกันครับ คานบนสะดวกในการ ขึ้นคันนานะครับ ตัวนี้ทำเองนะครับตัวกันชนหน้า นะครับ ครับผมอันนี้ผ่านหลัง ตัวคราดนี้ก็ ไถได้ด้วยนะครับ แล้วก็คาดไปในตัวแล้ว ประหยัดครับ36แรงรุ่นนี้ ขับก็ง่ายนะครับ ตัวยางนี้จะเป็นใช้ยาง 8-16 นะครับ ส่วนยางหลังก็ 12.4-24 นะครับผมยางหลัง ผม36แรงนะครับ รถไถคูโบต้า ครับผมตอนต่อไปผมจะมา บอกเรื่องการไถนานะครับผม เดี๋ยวจะบอกเรื่องการไถนายังไงให้ ถูกต้องนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ